ยินดีต้อนรับกลับสู่ SR Car Review วันนี้เราจะพาคุณออกจากถนนแล้วทะยานขึ้นฟ้า ไปกับสุดยอดเครื่องจักรแห่งการรบที่ไม่ได้แค่บิน แต่มันครองท้องฟ้า นี่คือ Sikorsky UH หกสิบ Black Hawk รุ่นโจมตีมันไม่ใช่แค่เฮลิคอปเตอร์แต่มันคือตำนานที่ห่อหุ้มไว้ด้วยใบพัด และตอนนี้มันได้สร้างความตกตะลึงทั่วโลก เมื่อกัมพูชาตัดสินใจนำมาใช้ในบทบาทใหม่สุดอันตราย Sikorsky UH หกสิบ Black Hawk ถูกพัฒนาโดยบริษัท Sikorsky Aircraft ซึ่งปัจจุบันเป็นส่วนหนึ่งของ Lockheed Martin เปิดตัวใช้งานครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า กับกองทัพบกสหรัฐอเมริกานับแต่นั้นมาก็ได้เข้าร่วมในสงครามอ่าว อัฟกานิสถานอิรักและปฏิบัติการพิเศษทั่วโลกมียอดผลิตมากกว่า สี่พัน ลำและถูกส่งออกไปมากกว่า สามสิบ ประเทศจุดแข็งที่แท้จริงของมันคือ ความอเนกประสงค์ และในรุ่นโจมตีนี้มันถูกดัดแปลงให้กลายเป็นพลังทำลายล้างที่เคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็ว เริ่มจากด้านหน้า anterior ของมันแสดงถึงความดุดันอย่างชัดเจน จากจมูกไปจนถึงห้องนักบินกระจกกันกระสุนระบบลดอินฟราเรดปรับปรุงเพื่อภารกิจโจมตีโดยเฉพาะ โดมหน้าของรุ่นนี้สามารถติดตั้งเรดาร์ หรือกล้องจับภาพความร้อนและระบบชี้เป้า เช่น แอน เอ เอ คิว ยี่สิบสี่ หรือ FLIR ห้องนักบินแบบคู่ติดตั้งจอแสดงผลมัลติฟังก์ชัน ระบบสัมผัสแว่นมองกลางคืน และบางรุ่นมีระบบเล็งด้วยหมวกนักบินด้วย เทคโนโลยีดิจิทัลทั้งหมดนี้ช่วยให้นักบินควบคุมได้อย่างแม่นยำภายใต้สถานการณ์คับขัน ด้านนอกหรือ Exterior ยังคงเอกลักษณ์ของ UH หกสิบ ด้วยใบพัดหลัก สี่ ใบและใบพัดหางแต่รุ่นโจมตีนี้มีการเสริมจุดยึดอาวุธด้านข้าง พร้อมพ่วงปีกเล็กแบบ stub wing ที่สามารถติดจรวดไฮดราขนาด เจ็ดสิบ มิลลิเมตร ขีปนาวุธต่อต้านรถถัง เอ จี เอ็ม หนึ่งร้อยสิบสี่ Hellfire จรวดอากาศสู่อากาศสติงเกอร์หรือแม้กระทั่งปืนกล เอ็ม หนึ่งร้อยสามสิบสี่ มินิกุนตัวลำตัวถูกพ่นด้วยสีด้านเพื่อลดการสะท้อนจากเรดาร์ พร้อมระบบลดความร้อนจากท่อไอเสีย ถังเชื้อเพลิงภายนอกสามารถติดตั้งได้เพื่อเพิ่มระยะปฏิบัติการ ช่วงล่างทนทานรับแรงกระแทกจากการลงจอดในพื้นที่ขรุขระ ตัวถังเป็นวัสดุคอมโพสิตดูดซับความเสียหายได้ดีกว่าอลูมิเนียมแบบเก่า สมรรถนะของมันน่าประทับใจอย่างยิ่ง ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์เทอร์โบชาฟต์ General Electric ที่ เจ็ดศูนย์ศูนย์ จี อี เจ็ดศูนย์หนึ่ง ดี สอง เครื่องยนต์ให้กำลังรวมกันกว่า สี่พัน แรงม้าความเร็วสูงสุดประมาณ สองร้อยเก้าสิบสี่ กิโลเมตร ชั่วโมง เพดานบินสูงสุด หนึ่งหมื่นเก้าพัน ฟุตรัศมีปฏิบัติการ ห้าร้อยแปดสิบ กิโลเมตร เมื่อเติมเชื้อเพลิงเต็มถังและสามารถขยายเพิ่มได้ด้วยถังเสริม รัศมีโจมตีโดยประมาณ สามร้อย กิโลเมตร เมื่อบรรทุกอาวุธเต็มกำลังจุดเด่นคือสามารถบินนิ่งที่ระดับสูงในสภาพอากาศร้อน ทำให้เหมาะกับภูมิประเทศแบบภูเขาและป่าของกัมพูชาอย่างยิ่ง ระบบควบคุมการบินที่ได้รับการอัปเกรดใหม่ ช่วยให้เคลื่อนไหวได้อย่างว่องไวแม้บรรทุกหนัก ระบบการทำงานของ UH หกสิบ รุ่นนี้เป็นการผสมผสานระหว่างกลไกและเทคโนโลยีดิจิทัล ระบบใบพัดหลักใช้ลูกปืนชนิดไม่ต้องหล่อลื่น ลดภาระบำรุงรักษาระบบควบคุมการบิน Fly by Wire พร้อมคอมพิวเตอร์การบินอัตโนมัติ ระบบเชื้อเพลิงสามารถป้องกันการรั่วไหลและไม่ติดไฟง่าย แม้จะโดนยิงระบบไฮดรอลิกควบคุมทุกอย่างตั้งแต่ช่วงล่าง ใบพัดจนถึงพื้นผิวควบคุมการบินทั้งหมด พร้อมระบบสำรองหากระบบหลักล้มเหลว ระบบอิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมดถูกป้องกันจากการโจมตีด้วยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าและสงครามไซเบอร์ ฟังก์ชันการใช้งานไม่ได้จำกัดแค่ขนส่งทหารอีกต่อไป แต่มันคือเฮลิคอปเตอร์รบแบบหลายบทบาท มันสามารถให้การสนับสนุนจากอากาศ ทำลายเป้าหมายหุ้มเกราะคุ้มกันขบวนหรือทำภารกิจลาดตระเวน การจัดการเป้าหมาย และระบบควบคุมอาวุธภายในสามารถสลับเป้าหมายและยิงได้พร้อมกัน ระบบแผนที่ดิจิทัลและการเชื่อมต่อดาวเทียมทำให้มันกลายเป็นตาในฟ้าของผู้บัญชาการภาคพื้นดิน เทคโนโลยีที่ฝังไว้ใน UH หกสิบ รุ่นนี้จัดว่าแน่นมากสถาปัตยกรรมระบบแบบเปิดช่วยให้สามารถอัปเกรดได้ในอนาคต เซ็นเซอร์ FLIR SAR LiDAR ใช้ตรวจจับเป้าหมายในทุกสภาพอากาศ ระบบส่งข้อมูลดิจิทัลที่ปลอดภัยสามารถแชร์ข้อมูลแบบเรียลไทม์กับอากาศยานลำอื่นหรือหน่วยรบภาคพื้นดิน ชุดสื่อสารครอบคลุมทั้ง วี เอช เอฟ ยู เอช เอฟ ดาวเทียม และรหัสเข้ารหัสระดับทหารระบบเตือนภัยล่วงหน้าสำหรับขีปนาวุธ พร้อมยิง flare และ chaff อัตโนมัติ นอกจากนี้ยังมีระบบวิเคราะห์ตัวเอง Diagnostic ตรวจสอบสุขภาพของเครื่องยนต์ความเครียดของใบพัดและระบบอิเล็กทรอนิกส์แบบเรียลไทม์ ผู้ผลิตคือบริษัท Sikorsky Aircraft Corporation ตั้งอยู่ที่รัฐคอนเนตทิคัตประเทศสหรัฐอเมริกาก่อตั้งตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้า ปัจจุบันเป็นส่วนหนึ่งของ Lockheed Martin และยังคงเป็นผู้นำด้านเฮลิคอปเตอร์ทางทหารหลายแบบ Black Hawk ถือเป็นเรือธงที่ครองตลาดมายาวนาน บางประเทศอย่างญี่ปุ่นเกาหลีใต้และโคลอมเบียผลิตหรือประกอบเองภายใต้ลิขสิทธิ์ กรณีของกัมพูชาน่าจะมาจากการจัดซื้อผ่านช่องทางพิเศษ หรือความร่วมมือด้านการทหารกับพันธมิตร ในเรื่องราคารุ่นมาตรฐานของ UH หกสิบ เอ็ม มีราคาประมาณ ยี่สิบเอ็ด ล้านดอลลาร์สหรัฐอเมริกา แต่หากเป็นรุ่นโจมตีที่ติดตั้งอาวุธและระบบเพิ่มเติม อาจพุ่งขึ้นถึง ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ล้านดอลลาร์ ขึ้นอยู่กับการติดตั้งยิ่ง ถ้าคิดรวมค่าฝึกการดูแลรักษาและอุปกรณ์เสริมตลอดอายุใช้งาน สิบ ปีอาจแตะระดับ หนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์สำหรับฝูงบินเพียงไม่กี่ลำ สำหรับการใช้งานของกัมพูชานี่เป็นก้าวกระโดดครั้งสำคัญจากเดิมที่พึ่งพาอากาศยานเก่าจากยุคโซเวียต การมี UH หกสิบ รุ่นโจมตีแสดงให้เห็นถึงการปรับเปลี่ยนยุทธศาสตร์สู่การป้องกันประเทศยุคใหม่ เฮลิคอปเตอร์เหล่านี้อาจถูกใช้ในการต่อต้านการก่อความไม่สงบ การลาดตระเวนชายแดนป้องกันการลักลอบหรือกำจัดเป้าหมายสำคัญระดับสูง และหากจำเป็นยังสามารถนำไปใช้ในการรักษาสันติภาพ หรือฝึกซ้อมร่วมกับประเทศเพื่อนบ้านในอาเซียนได้อีกด้วย จากมุมมองทางยุทธศาสตร์นี่คือสัญญาณเตือนทั่วภูมิภาคว่ากัมพูชากำลังเสริมสร้างกำลังทัพอย่างจริงจัง มันอาจทำให้ประเทศอื่นๆต้องกลับมาทบทวนแผนการเสริมเขี้ยวเล็บของตนเองเช่นกัน และในขณะเดียวกันก็แสดงให้เห็นว่า Black Hawk ไม่ได้เป็นเพียงสัญลักษณ์ของกองทัพสหรัฐอเมริกา อีกต่อไปแต่มันกลายเป็นเครื่องมือใหม่ของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และนี่ก็คือบทสรุปของการบินลึกไปในโลกของเฮลิคอปเตอร์จู่โจมสุดโหดแห่งศตวรรษ Sikorsky UH หกสิบ Black Hawk Attack Variant ไม่ใช่แค่เฮลิคอปเตอร์แต่มันคืออาวุธสังหารที่เปลี่ยนแนวรบ และกัมพูชากำลังสร้างประวัติศาสตร์กับมัน หากคุณชอบเทคโนโลยีทหารแบบล้ำยุคเช่นนี้ ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดเนื้อหาเข้มข้นแบบนี้อีก วันนี้ SR Car Review ขอปิดการบินไว้เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในภารกิจหน้าครับ